สวัสดีจาก Melbourne ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ กล้วยก็มาอยู่ที่ Melbourne ค่ะกำลังจะมาเจอพี่สายไหมค่ะ ซึ่งไม่ได้เจอกันนานมากแล้ว ที่นี่อากาศเย็นสบายมากค่ะ ชอบมากๆเลย หลังจากที่กล้วยและพี่สายไหมหากันเจอแล้วนะคะ เราก็ขอมานั่งรับประทาน breakfast หรืออาหารเช้าอร่อยๆ ที่ร้านโปรดของพี่ไหมค่ะ ดูสิคะทุกคนเค้กน่าทานมากเลยค่ะ รสชาติก็อร่อยด้วยนะคะ ได้กลับมาเจอพี่สายไหมอีกครั้ง กล้วยก็มีของเล็กๆ น้อยๆมาฝากพี่สายไหมค่ะ และพี่สายไหมก็มีของน่ารักน่ารักมาให้กล้วยเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ Melbourne เป็นอีกหนึ่งเมืองที่โด่งดังในเรื่องของกาแฟนะคะ ได้ใจสายคาเฟ่ไปสุดๆเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่ง signature ของทางร้านค่ะ ชาที่นี่พี่ไหมบอกว่ากลมกล่อมและหอมมากค่ะ หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จก็ลุยกันต่อเลยค่ะ ไปกันเลยวันนี้มีอะไรบ้าง และนี่คือรูปปั้นของกัปตันแมทธิวฟลินเดอร์สค่ะ เป็นนักเดินเรือนักสำรวจชาวอังกฤษคนแรกที่ล่องเรือรอบทวีปออสเตรเลียเลยค่ะ และทำให้ทวีปนี้ปรากฏบนแผนที่โลกด้วย โดยรูปปั้นนี้นะคะจะตั้งอยู่บริเวณมหาวิหารเซนต์พอลซึ่งตั้งอยู่ในใจกลางเมืองของ Melbourne ค่ะ ข้างในมหาวิหารสวยมากค่ะทุกคนดูได้เลยจากภาพนะคะ มหาวิหารแห่งนี้นะคะมีสถาปัตยกรรมแบบนีโอโกธิกค่ะ ออกแบบโดยวิลเลียมบัตเตอร์ฟิลด์เป็นสถาปนิกชาวอังกฤษที่มีชื่อเสียงในช่วงนั้นค่ะ ดูสิคะ กระเบื้องก็เป็นแบบโมเสกสวยมากๆเลยค่ะ เดินออกมาจากโบสถ์แล้วเราก็จะเห็นสถานีรถไฟฟลินเดอร์สค่ะ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟที่มีความเก่าแก่ของเมืองนี้เลยค่ะ เมืองนี้เดินทางสะดวกมากค่ะทุกคน ในใจกลางเมืองก็มี tram หรือรถรางให้ขึ้นฟรีด้วยนะคะ สบายเงินในกระเป๋าไปเลยค่ะ
ตรงนั้นก็สวย อันนี้เป็นอะไรคะ
กล้วยและพี่สายไหมนำภาพบรรยากาศบริเวณหน้าหอสมุดมาฝากกันค่ะทุกคน ดูสิคะผู้คนออกมานั่งตากแดดใช้ชีวิตชิลๆมากเลยค่ะ
ที่รู้สึก อ๋อมันด้วย
ไหนคะ
อันนั้นทำแบบโบราณค่ะ
และนี่คือหอสมุดแห่งรัฐวิกตอเรียค่ะทุกคน ข้างในสวยมาก กล้วยนี่ตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ ให้มานั่งอ่านหนังสือทั้งวันก็ยังได้ <laughs> ก็ที่นี่นะคะเขาจะมีชื่อเสียงในด้านคอลเลกชันที่มีความหลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็มีสถาปัตยกรรมที่เก่าแก่ และมีความสำคัญทางด้านวัฒนธรรมด้วยค่ะ พี่สายไหมบอกกล้วยว่านี่เป็นรถแทรมโบราณค่ะ เขาก็ยังอนุรักษ์ไว้นะคะ ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้าไปนั่งชมบรรยากาศค่ะ แล้วก็มีทัวร์ไกด์คอยบรรยายเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ รอบๆตัวเมืองด้วยค่ะ นี่ค่ะ เป็นรถแทรมสมัยปัจจุบันนี้ค่ะ ลองเปรียบเทียบกันดูนะคะ ไกด์ส่วนตัวของกล้วยค่ะ พี่สายไหมนั่นเองค่ะ ดูสิคะเดินจับมือน้องตลอดเลย ดูแลน้องดีมากๆ ขอบคุณจริงๆค่ะ
เมื่อไหร่มันจะถึงหน้าร้อนที่นี่เนี่ย หน้าหนาว ธันวาเขาหน้าหนาวกันที่นี่ <laughs> ถ้าดูไบก็ตอนนั้นก็หน้า อากาศดีมากหน้าหนาว
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ Shrine of Remembrance กันแล้วนะคะทุกคน ที่นี่นะคะเป็นอนุสรณ์สถานที่สร้างขึ้น เพื่อรำลึกถึงเหล่าทหารออสเตรเลีย ที่ได้ปฏิบัติหน้าที่รับใช้ชาติในช่วงสงครามโลกนั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีบรรยากาศที่สงบแล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ เที่ยวกันมาหลายที่แล้วตอนนี้กล้วยก็เริ่มรู้สึกหิวแล้วค่ะ พี่สายไหมก็เลยพากล้วยมาที่ไทยทาวน์ค่ะ เป็นร้านอาหารไทยที่ขึ้นชื่อของที่นี่กันเลยนะคะ ดูสิคะบอกให้น้องดูของหวานขนมเบื้องค่ะน่าจะหวานน่าดูเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้นะคะ เราจะทานอะไรกันบ้างมาแล้วค่ะ อาหารของเรา หมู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 ทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน เพราะว่ากล้วยนี่รู้สึกคิดถึงหมูมากเลยค่ะ หิวหมูมาก มาที่นี่ก็จัดเลยค่ะ อร่อยค่ะ อาหารที่นี่ เอ๊ะอะไรแวบๆ อ๋อ พี่สายไหมนั่นเองค่ะ รีบวิ่งขึ้นรถนะคะ เพื่อที่จะไปทำงานต่อค่ะ ขอบคุณพี่สายไหมมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้มาเป็น tour guide แบบ private สุดๆ ให้กับกล้วยค่ะ พาน้องเที่ยวตลอนไปกินนั่นกินนี่ แล้วพาไปดูสถานที่แบบสวยๆ มากมายเลย กล้วยรู้สึกว่าการมา Layover Melbourne ครั้งแรกของกล้วยนี้เป็นอะไรที่ประทับใจกล้วยมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่สละเวลาลาหยุดครึ่งวันเพื่อที่จะพาน้องเที่ยวนะคะ กล้วยนี่ซาบซึ้งน้ำใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะคะ ไปเที่ยวหากล้วยที่ดูไบค่ะ กล้วยก็จะได้พาพี่ไหมท่องเที่ยวบ้างนะคะ ขอบคุณพี่สายไหมอีกครั้งนะคะ ที่มาสร้างเสียงหัวเราะและความสุขให้กับกล้วย และตอนนี้กล้วยก็ถึงเวลาต้องนอนพักผ่อน เพื่อทำ flight บินกลับดูไบคืนนี้แล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่ Melbourne หน้านะคะ พี่สายไหม สวัสดีค่ะ